ต่างๆที่เกิดขึ้นเหล่านี้สร้างความไม่สบายใจแล้วก็เกิดคำถามขึ้นมากมายว่าเอ๊ะณขณะนี้มีทั้งเรื่องของการแก้รัฐธรรมนูญมีทั้งเรื่องของการหมิ่นเมมีทั้งเรื่องของการก้าวร้าวมีทั้งข้อเรียกร้องต่างๆจากนักเรียนนักศึกษามากมายแล้วตกลงประเทศชาติของเราจะมีทางออกจะเดินหน้าไปสู่จุดไหนกันดีนะครับวันนี้ผมอยู่กับแขกรับเชิญสองท่านเหมือนเช่นเคยท่านแรกนั่นก็คือคุณสนธิญาณชื่นฤทัยในธรรมสื่อมวลชนอาวุโสและท่านที่สองคุณปกรณ์พึ่งเนตรบรรณาธิการบริหารของเนชั่นทีวีครับสวัสดีครับทั้งสองท่านครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ก่อนอื่นก็ต้องคุยกันก่อนว่าณวันนี้ค่อนข้างที่จะเห็นชัดแล้วนะครับคือก่อนหน้านี้มันเป็นแค่สมมุติฐานหรือเป็นแค่การคาดหมายว่าใครที่อยู่เบื้องหลังใครที่เกี่ยวพันใครที่อยู่กับม็อบใครที่มีจุดประสงค์อย่างไรตอนนี้เห็นหน้าเห็นตาเกือบจะชัดแล้วทั้งสองท่านพอจะเห็นชัดกันบ้างหรือยังครับคุณปกรณ์คุณสนธิญาณเห็นบ้างหรือยังฮะ
ก็ต้องบอกว่าเห็นทั้งนอกทั้งในสภา
เห็นแล้ว
นะครับตอนนี้
มี